หากใครนะคะที่ต้องการรับประทานฮอร์โมน เพื่อที่ต้องการเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพให้เป็นผู้หญิง รู้หรือไม่คะว่าต้องรับประทานฮอร์โมนตัวใด และรับประทานในขนาดเท่าใดถึงจะมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีผลข้างเคียงต่อร่างกายน้อยที่สุดค่ะ โดยฮอร์โมนที่แนะนำนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ชนิดค่ะ ชนิดแรกนะคะก็คือ 17 เบต้าอีสตราไดออลซึ่งจะมี 3 รูปแบบด้วยกัน ก็จะมีรูปแบบรับประทาน แผ่นแปะติดผิวหนัง แล้วก็เจลทาผิวหนังค่ะ ฮอร์โมนตัวที่ 2 นะคะ ก็คือไซโปรเทอโรนอะซิเตตซึ่งเป็นโปรเจสตินชนิดรับประทานค่ะ
วิธีรับประทานยาฮอร์โมนอิสตราไดออลนะคะ ก็จะแตกต่างกันระหว่างวัยรุ่นและผู้ใหญ่ โดยสำหรับวัยรุ่นนะคะ ให้เริ่มต้นด้วยขนาด 5 ไมโครกรัมต่อ 1 กิโลกรัมต่อ 1 วัน เป็นระยะเวลา 6 เดือน และเพิ่มขนาดครั้งละ 5 ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมต่อ 1 วันทุก 6 เดือนค่ะ จนถึงขนาด 20 ไมโครกรัม รวมเป็นระยะเวลา 2 ปี หลังจากนั้นนะคะ จึงปรับเป็นขนาดสุดท้ายคือ 2-6 มิลลิกรัมต่อวัน โดยจะพิจารณาจากระดับอิสตราไดออลในเลือดนะคะ จนได้ระดับเป้าหมาย 100-200 พิโคกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ และสำหรับผู้ใหญ่นะคะก็สามารถเริ่มได้ในขนาดสูงกว่าคือ 1 มิลลิกรัมต่อวันเป็นระยะเวลา 6 เดือน หลังจากนั้นเพิ่มเป็น 2 มิลลิกรัมต่อวันได้เลยค่ะ อีสตราไดออลในรูปแบบแผ่นติดผิวหนัง อาจจะมีความเสี่ยงในการก่อลิ่มเลือดที่ต่ำกว่ารูปแบบฉีดเข้ากล้ามเนื้อ และรูปแบบรับประทานค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทั้งรูปแบบแผ่นติดผิวหนัง และเจลทาผิวหนัง ยังเป็นรูปแบบแรกนะคะ ที่จะเลือกให้ในหญิงข้ามเพศที่อายุมากกว่า 40 ปีค่ะ สำหรับเอสโตรเจนนะคะที่ได้จากยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวม คือเอทินิลเอสตราไดออลนะคะ จะไม่แนะนำให้ใช้ในหญิงข้ามเพศค่ะ เนื่องจากมีคุณสมบัติก่อลิ่มเลือดสูงกว่าอีสตราไดออลค่ะ และหลีกเลี่ยงการใช้ฮอร์โมนขนาดสูงเกินไปค่ะ ที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการไม่พึงประสงค์ ทั้งที่ทราบและยังไม่ทราบแน่ชัด จากการได้รับฮอร์โมนในระยะยาวค่ะ ข้อห้ามใช้ของฮอร์โมนเอสโตรเจนในหญิงข้ามเพศ คือ การมีประวัติโรคหรือกำลังเป็นโรคดังต่อไปนี้ค่ะ โรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง ลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือด มะเร็งเต้านมหรือเนื้องอกที่ไวต่อเอสโตรเจน และโรคตับเรื้อรังระยะสุดท้าย หรือการทำงานของตับผิดปกติค่ะ
โดยการเปลี่ยนบางอย่างนะคะ ก็จะสามารถกลับมาคืนสู่สภาพเดิมได้นะคะ หลังจากที่หยุดฮอร์โมน แต่การเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็เป็นการเปลี่ยนแปลงชนิดถาวร